บอลลีกอังกฤษวันนี้ทั้งหมด 4 คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะครับผมก็ไปจัดแนวทางกันได้ทั้งหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวในการเบเข้มนะครับผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับและวันนี้เรามาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันเลยนะครับผมเป็นคู่พอร์ตมัธครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางยุงทองลีดยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับเจอกันมา 2 เกมหลังครับจบกันที่เสมอ2เกมเลยนะผมแต่ว่านัดล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางลีดครับเปิดอีแลนด์โรสเสมอพอร์ตมัธไปด้วยสกอร์3-3แน่นอนว่าทางพอร์ตมัธเองถามว่าฟอร์มดูโดดเด่นไหม5เกมหลังครับชนะไป3ครับแพ้ไป2โดยรวมถือว่าฟอร์มดูกลางๆเป็นทางดีนิดๆนะครับผมแต่กลับกันกับทางลีดแล้วถามว่าลีดดูมีฟอร์มที่ย่ำแย่ไหมช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยอาจจะแย่ครับแต่ช่วงหลังๆมาได้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆครับแต่แค่ว่านัดล่าสุดครับเขาเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับแต่ในมองในเรื่องของการที่ว่าลีดดูมีความเหนือกว่าทุกๆอย่างไหมก็ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนี้ลีดดูมีความเหนือกว่าทุกอย่างเลยทั้งในเรื่องของขุมกำลังเองในเรื่องของฟอร์มเองในเรื่องของลำดับเองนะผมหรือจะเป็นชื่อชั้นทีมเองเราต้องยอมรับว่าลีดดูเหนือกว่าเลยแต่กระแสมันเปิดมาครับลีดบังคับชนะถึง2ประตูครับผมแน่นอนว่ากระแสของทางลีดมันดูเปิดมาเวอร์มากเกินไปหน่อยครับถ้าเปิดมาบังคับชนะ1ประตูเนี่ยโอเคดูน่ากดมากๆครับแต่รอบ2ประตูเนี่ยผมมองว่ามันดูเยอะเกินไปครับเต็มที่ก็น่าจะจบแค่ 1-0 ครับไปเยือนเขาด้วยนั้นนี่ขอมองไปที่ทางพอร์ตมัดไว้ดีกว่านะครับคู่ที่2ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับเป็นทางสิงห์บลูเชลซีครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับต้อนรับการมาเยือนทางเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางเชลซีนะครับผมบุกไปชนะทางเลสเตอร์ครับที่ King Power Stadium ครับด้วยสกอร์ 2-1 นั่นเองแต่ถ้ามามองฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเชลซีครับในการแข่งขันมา 5 เกมหลังเนี่ยชนะไปเพียงแค่2เกมครับแพ้3เกมครับแพ้ให้กับไบรตัน2เกมแล้วก็แพ้กับวิลล่าครับแต่นัดล่าสุดครับที่เขาเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเขาชนะทีมอย่างนักบุญเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 ครับหรือจะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับบุกไปชนะโคเปนเฮเกนครับด้วยสกอร์ 2-1 นั่นเองครับกับแข่งกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางเลสเตอร์ครับเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่แจกแต้มอย่างย่อยยับเลยครับโดยการแข่งขันมาทั้งหมด 5 เกมหลังครับแพ้ทุกนัดครับแพ้ทุกนัดไม่พอนะผมเสียสกอร์ขั้นต่ำคือ 2 ประตูครับเอาง่ายๆครับ 5 เกมหลังครับเสียประตูไปทั้งหมด 14 ประตูครับถือว่าย่ำแย่มากๆแล้ววันนี้ต้องมาเยือนเชลซีนะครับผมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ถามว่าความพร้อมเชลซีดูดีไหมก็ถือว่ายังไม่ได้เต็ม 100% เท่าไหร่ครับอย่างนิโคลัสแจ็คสันครับหรือแดนกลางอย่างมาดูเก้โรมิโอลาเวียยังไม่พร้อมบาริชิวไม่พร้อมครับแต่โคพอลเมอร์เอ็กคุนคูเนี่ยมันพร้อมหมดแล้วครับก็ต้องมารอรู้แหละว่าเชลซีถึงไหมแต่ผมมั่นใจว่าทางเชลซีก็น่าจะจบได้ครับ2ประตูช่วงนี้เลสเตอร์เกมรับมันดูร่วงจริงครับตอนนี้ก็ขอมองไปที่ทางสิงห์บลูเชลซีไว้ดีกว่านั่นเองนะครับส่วนคู่ที่3ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางบอร์นมัธครับแน่นอนว่าคู่นี้เปิดมากระแสเปิดมาเสมอตัวเลยนะครับผมแต่ให้ดูให้คู่นี้นัดล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางบอร์นมัธครับที่ชนะสเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์1-0นั่นเองนะครับกับกันกับฟอร์มในวันนี้ของทางสเปอร์ครับ2เกมหลังครับเขาเพิ่งแพ้กับทีมอย่างแมนซิตี้มาหรือจะแพ้เอแซอัลค์มาร์มานะครับผมก็โดยรวมก็ยังดูแย่อยู่การแข่งขันก็ดูถี่ด้วยกับการกระทำบอร์นมัธครับถามว่าฟอร์มแย่ไหมก็แย่ครับเพราะว่า3เกมหลังเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยครับมีการที่ชนะทางวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ครับในศึก FA ครับนะผมโดยการที่ชนะจุดโทษนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้ไบรตันหรือจะเป็นการที่แพ้วูฟแฮมป์ตันครับโดยรวมก็ยังย่ำแย่อยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเปรียบเทียบกับทางสเปอร์และณปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าทางสเปอร์ครับตัวความพร้อมไม่ดีเลยนะครับผมแนวรับเนี่ยโรเมโรมิกกี้ฟันเดอร์เฟนครับหรือดากูซินก็ยังไม่พร้อมครับแนวรุกเนี่ยก็โดมินิกโซลันเก้ก็ยังไม่พร้อมครับแต่ตัวที่มันพร้อมเนี่ยอย่างแบนแนมจอห์นสันครับโบเดนเบิร์กครับหรือจะเป็นซอนฮึงมินก็พร้อมแล้วก็ต้องมารอลุ้นแหละว่าสเปอร์จะทำได้ไหมแต่วันนี้ครับเล่นในท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับถามว่ามีโอกาสสู้บอร์นมัธได้ไหมผมก็พูดตามตรงว่าสเปอร์มันมีโอกาสสู้ได้อยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของชื่อชั้นทีมก็ยังดูมีทางภาษีที่ทางสเปอร์ที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่กระแสก็เปิดมาเสมอตัวเนาะเรารู้อยู่ว่าสเปอร์ณปัจจุบันนี้ฟอร์มไม่ได้ดีเลยนะครับผมแต่กับการที่เขาเล่นในบ้านวันนี้เขาก็น่าจะอย่างน้อยคือเสมอให้เราได้เห็นถามว่าจะแพ้บอร์นมัธได้ไหมก็มีโอกาสแพ้นะครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องของมุมโอกาสชนะผมก็ยังแอบมองว่าทางสเปอร์วันนี้จะทำได้ครับวันนี้ก็ขอเลือกเชียร์ทางไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์ไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นศึกแดงเดือดนั่นเองนะครับผมเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ต้องเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทางไอ้ผู้ใหญ่อาร์เซนอลครับแน่นอนครับว่าคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางอาร์เซนอลครับเปิดเอมิเรตสเตเดียมครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับผมด้วยสกอร์ 1-1 ครับแต่นัดแรกของฤดูกาลเนี่ยนะครับผมที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางอาร์เซนอลครับเปิดบ้านชนะทางแมนยูไปได้ด้วยสกอร์2-0นั่นเองนะครับแมนยูครับเป็นหนึ่งทีมครับที่ถามว่าฟอร์มแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นนะแต่มันก็ไม่ได้ดีเพราะว่าแข่งขันมา 5 เกมหลังเนี่ยเขาแพ้ไปแค่นัดเดียวครับชนะไป1ครับแล้วเสมอไปถึง3เกมโดยรวมแย่ไหมมันก็อยู่ว่ากลางๆนะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับมาตรฐานทีมและชื่อชั้นทีมเนี่ยมันควรทำได้ดีกว่านี้ครับกับการแข่งขันทีมอย่างอาร์เซนอลครับในการแข่งขัน 5 เกมหลังเนี่ยชนะ2ครับเสมอ1แพ้ไป2นั่นเองชนะพีวีเอลเฟนไม่ได้ 7-1 ครับหรือเป็นการที่บุกไปเสมอฟอเรสต์ครับในลีกยังไม่ค่อยดีนะครับผมในบอลยูโรปดีเฉยนะครับผมแต่ถ้ามองจากเรื่องตัวความพร้อมครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแฮร์รี่แม็กควายจอห์นนี่แวนลุคชอมาร์ติเนสครับหรือจะเป็นทางอูคาเต้เมสันเมาส์คอบบี้เมนูครับหรือจะเป็นทางอามาตาเล่ก็ยังไม่พร้อมโอ้โหความพร้อมขาดไปแบบว่าตั้งได้หนึ่งทีมนะครับผมขาดเยอะมากๆครับกับการทางไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลครับที่ยังขาดทางไคฮาวเวิร์ดครับมาร์ติเนลลี่ครับบูโยซาก้านะครับผมกาเบรียลเจซุนและก็โทมิยาสุนั่นเองความพร้อมทั้งสองทีมเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าทางอาร์เซนอลแอบดูดีกว่าครับเพราะว่าในชุดที่ถล่มพีวีเอฟเมันอยู่ครบหมดเลยนะครับผมและเรื่องกระแสมันเปิดมาครับทางอาร์เซนอลบังคับชนะ1ประตูครับแน่นอนว่ามาตรฐานอาร์เซนอลดูดีอยู่แล้วนะผมและถ้าอาร์เซนอลไม่ชนะนัดนี้ครับก็เหมือนส่งแชมป์ให้ทางลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็นัดที่ 29 แล้วนะครับผมยังไงวันนี้อาร์เซนอลก็ต้องบุกไปชนะให้ได้เป็นอย่างน้อยครับเข้าใจว่าแมนยูมีมาตรฐานที่ดีครับเวลาเจอทีมใหญ่มันมักจะเล่นดีด้วยนะครับผมแต่วันนี้เราก็ต้องพูดตามตรงเลยว่ากับตัวความพร้อมที่มันไม่ได้พร้อมขนาดนั้นครับแมนยูก็จะต้านอาร์เซนอลได้ยากมากๆครับถ้าให้ไปให้เชียร์วันนี้จริงๆผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ไม่น่าต้านอาร์เซนอลอยู่ครับให้เลือกเชียร์ทางอาร์เซนอลยังไงก็ได้ยิ้มหวานแน่นอนครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปทั้งหมด4คู่ครับตัวแรกครับให้มองไปที่ทางพอร์ตมัธครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ทางเชลซีครับตัวที่3ครับให้เลือกเชียร์ไปทางสเปอร์ครับและตัวท้ายครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ